สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV นะครับ ตอนนี้ท่านอยู่ในเกมมือถือนะ เป็นเกม FPS นะครับ Bodycam นะครับ ก็เป็นเกมดังจาก PC นะครับ ตอนนี้ลงมือถือแล้วนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ มาเล่นกันเลยนะครับ โหมดก็จะมี Quick Match แล้วครับแล้วก็มี 3v3 5v5 แล้วก็ 10v10 นะครับ เราลอง Deathmatch 3v3 ดูแล้วกันนะครับ ผมไปกันเลยนะ ขอโหลดสักครู่นะครับ ค้นหาผู้เล่นก่อนนะ เอาละนะครับ โอเค ลุยได้ครับ ไป 3v3 นะฮะ เฮ้ย ข้างล่างมี body cam ครับ โอ้ย เมาส์เร็วไปหน่อย โอเคครับ เราโดนนำอยู่ฮะ 4-3 เอาแล้วครับ 5-5 แล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ยอยู่ไหน โอ้แตก เมาส์มันหมุนได้นี่ไปหน่อย หมุนไม่ทันครับ แป๊บนึง เอาใหม่เอาใหม่ ไหนเพื่อน แวบแดงๆแวบๆกระตุกนิดนึง ครับ อยู่ไหนเอ่ย ในห้องหรือเปล่า ไม่ใช่วะ เอาแล้วสีแดง มันหลอนเราเหรอ เฮ้ย 12 แล้วว่ะ ทำไมเขายิงเอายิงเอาวะเนี่ย Reloading โอเค สวย 9-12 3-4 นาทีครับ โอ้ยโอ้ย ได้อยู่ โอ้ยโอ้ย ช่วยกันเพื่อนช่วยกัน โอ้ย reload พอดี <laughs> เฮ้ย reload reload โอ้ สวยครับ เราเก็บ 13 เอาละ ใกล้แล้วใกล้แล้ว โฆษณามาตอนเล่นอยู่พอดีเลย มีโฆษณามาเล่นไอ้นี่เว้ย โฆษณามาตอนเล่นน่ะ มาไปแล้ว โฆษณามาตอนเล่นน่ะ ตายพอดีแบบนี้ เฮ้ยเขายิงเยอะแล้วนั่นน่ะ อยู่ไหนวะ สวย เก็บ2เลย สูสีครับ นี่ครับ20แล้ว สวย โอ้ reload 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 เก็บหมดเก็บหมดนำอีก2นาที2นาทีช่วยกัน2นาทีช่วยกันช่วยกันช่วยกันทุกคน ฮึบหน่อยฮึบหน่อยโอ้โอ้นั่นน่ะ สวย เรานำอยู่ครับนำอยู่3แต้ม เอาแตก2เดี๋ยวก็ขึ้นมาเดี๋ยวก็ขึ้นมาใจเย็นเย็น นี่ไงโดน26แล้วครับ มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น เรียบร้อย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ผมตายว่ะ reload 29เท่ากัน อยู่ไหนอยู่ไหน สวย30เท่า40วิ40วิ40วิ เฮ้ยเขานำ1แต้ม27วิด่วนเลยด่วนเลยข้างล่างแน่32 33 14วิ ข้างบนข้างบน อุ้ยผมตาย32เร็วๆเข้าเร็วๆเข้า โอ้เราชนะแค่แต้มเดียวเอง ประมาณนี้ครับ แค่โฆษณาก็มาช่วงจังหวะเล่นด้วยนะ
Got me drinking.
โอเคนะครับ ก็ชนะไปประมาณนี้นะครับ เกมลองโหลดมาเล่นดูนะครับ มันจะมีโฆษณาแทรกเข้ามาเป็นช่วงๆนะครับ ก็ ถ้าปรับปรุงตรงนี้ได้ก็จะดีนะครับ เอามาแทรกตอนจบแมตช์อะไรก็ยังดีนะครับ แต่นี่มาแทรกระหว่างแข่งในแมตช์เลยเนี่ยมันอันตรายนะครับ โอเค ใครอยากเล่นก็ลองโหลดมาเล่นดู เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม